ดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ วิบากน้อยนะครับคันนี้ รถน่าใช้นะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ ดูนะฮะภาพรวมนะครับ สวยๆครับผม สายโดดสายวิบากนะครับ ไปลุยทริปนะครับ ป่าเขาสบายๆนะครับ รถน่าใช้นะครับ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ตะลุยลุยได้เลยครับ ไม่น้อยหน้าใครนะครับ ลุยได้เลยนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีมากครับดูครับ เครื่องไม่เยิ้มเลยนะฮะคันนี้เครื่องไม่เยิ้มเลย ดอกยางหลังเต็มๆครับล้นๆครับผม นี่ฮะ ยางหน้าก็เต็มๆครับสวยๆครับผมมีดิสหน้านะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูโช้คนะครับ ดูโช้คท่อสวยๆเลยนะครับ ท่อสวยๆเลยศูนย์แปดเก้าครับสี่เจ็ดเก้าหนึ่งหกแปดสี่ครับ พงลำลูกกานะครับ รถได้รามอินทราหรือลำลูกกานะครับโทรมาคุยกันได้นะครับยินดีรับทุกสาย เครื่องฮะดูนะฮะเครื่องดีครับไม่เยิ้มนะฮะ ใช้งานปกตินะครับ ดูครับปั๊มใหม่ๆเลยครับผม บอดี้สวยนะครับคันนี้บอดี้สวย รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะฮะ ฟังคลิปเสียงกันนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ นี่นะครับ ใช้งานปกตินะครับเสียงเครื่องนุ่มๆนะฮะ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนุ่มๆเลยนะครับนี่ น่าใช้นะครับย้ำนะฮะศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ครับ พงลำลูกกานะครับโทรมาพูดคุยสอบถาม กันได้นะครับ มีคันยังมีหลายคันให้เลือกชมนะครับกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ